สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักขนาด หนึ่งจุดสอง คิวนะลูกค้าของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น เจ็ด นั่นเองนะครับผมตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับอ่าเป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าแล้วก็สเปคของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามาดีมากๆเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะเขาจะมาพร้อมกับสเปคแขนยาวพิเศษนะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำนะฮะได้เป็นสเปคยางตันจากญี่ปุ่นด้วยนะครับนี่นะฮะสเปคแขนยาวพิเศษยางตันนะครับตัวนี้นะครับนี่มาใหม่หล่อๆสวยๆนะครับท่านใดที่กำลังตามหารถนะฮะเอาไปใช้ตักขึ้นยุ้งสูงนะฮะหรือว่าตักใช้งานในโรงงานรีไซเคิลโรงงานเหล็กโรงงานแก้วเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่รุ่นเจ็ดก็เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าเพราะว่าถ้าเกิดจะให้เทียบมวยกับรถที่ขายที่ศูนย์บ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพราะว่าบ้านเราขายใหม่ล่าสุดเนี่ยแค่รุ่นหกนะแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นเจ็ดและก็แน่นอนใหม่กว่าบ้านเราหนึ่งรุ่นนะครับนี่นะฮะรูปทรงสวยนะฮะหล่อเท่มากๆเลยตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ไม่หนำซ้ำลูกค้านี่เขาเป็นสเปคแขนยาวจากญี่ปุ่นนะลูกค้าเขาจะมีตัวเวทถ่วงท้ายเสริมติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งถือว่าดีมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานกันจริงๆเนี่ยตัวเวทเสริมท้ายอย่างนี้เนี่ยจะทำให้รถเนี่ยมี balance ที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำงานได้นิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ยางตันสี่เส้นเลยนะครับของ rare ตัวนี้นะครับอ่ะดูเครื่องยนต์กันเลยในส่วนตัวเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็น KOMATSU สี่ บี เก้าห้า แอล นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับ นี่นะครับอันนี้สภาพฝั่งเทอร์โบของเขานะครับลูกค้าครับก็มาแห้งๆนะตัวนี้นะครับนี่สวยๆนะพัดลมด้านหลังเป็นรุ่นใหม่นะฮะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับความเร็วรอบเนี่ยจะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่นะฮะฝาพัดลมด้านหลังก็เป็นแบบเหล็กด้วยนะฮะกันพวกเศษเหล็กเศษแก้วนะครับตัวนี้นะครับดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับอ่าโอเคดูเครื่องอีกฝั่งหนึ่งกันอันนี้เป็นฝั่งหัวฉีดนะลูกค้านี่นะครับ สวยเนียนนะครับ นี่นะครับ แห้งๆนะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าแน่นนิ่มแล้วก็เงียบดีมากนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะแขนยาวพิเศษนะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ได้มาต่อเองแต่อย่างใดนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็บุ้งกี่เนี่ยเหมือนจะเป็นสเปคบุ้งกี่ใหญ่ด้วยนะลูกค้าครับนี่นะฮะถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยน่าจะเกือบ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 สองคิวได้เลยนะฮะน่าจะประมาณคิวเจ็ดคิวแปดประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆตักตักได้จุใจเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์แน่นอนเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าขับใช้งานง่ายมากเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเกียร์ก่อนนะครับก่อนจะขึ้นไปบนหัวเก๋งนะนี่ สภาพเกียร์ก็แห้งๆนะฮะไม่ได้มีจุดรั่วซึมนะครับตัวนี้นะครับนี่สายเสริงไม่มีรั่วนะครับเนียนๆสวยๆนะครับโอเคเข้าไปภายในหัวเก๋งกันนะครับนี่ขึ้นไปปึ๊บ นี่นะครับสภาพหน้าตาภายในนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ control ก็เป็น control เดียวแบบนี้นะครับรุ่นใหม่นะขึ้นลงนะครับแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายนั่นเองเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับ นี่นะฮะ อ่ากดตัวลอยได้สบายๆตัวนี้นะครับนี่นะฮะ นุ่มนะครับแขนนี่นิ่มนะฮะปื๊ดป๊าดตามไม้ตามมือเลยบอกได้เลยว่าปั๊มเนี่ยแรงดีนะครับพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่าแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นนะก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับโอเคนี่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้อย่างที่บอกนะครับเวลาใช้งานก็ง่ายมากๆเดินหน้าผลักหน้าถอยหลังดึงลงหลังแค่นี้เลยนะครับแต่ว่าพวกเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดารุ่นเก่านิดนึงนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วเนี่ยเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถด้วยนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับอ่าถ้าไม่เหยียบคันเร่งรถไม่ไหลนะครับลูกค้าครับอ่าต้องเหยียบคันเร่งก่อนรถถึงจะไหลนะครับนี่เกียร์ถึงจะทำงานนะครับแล้วก็จังหวะที่เราผ่อนคันเร่งของตัวรถเนี่ยลูกค้าครับเขาก็จะเป็นการช่วยเบรกไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับนี่สังเกตว่าผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแค่ผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาก็เบรกแล้วนะครับ ถือว่าดีมากเพราะว่าถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันเราจะขับได้สบายมากๆเลยเหมือนกับว่าเราใช้งานขาขวาเนี่ยแค่ข้างเดียวเท่านั้นเองนะครับนี่ดีมากนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันเป็นการ test เกียร์ของเขานะครับก็มาครบหมดนะเกียร์ก็แรงหมดนะฮะการทำงานทำงานของเกียร์เนี่ยไวนะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเลยนะครับเรื่องความนิ่มความคล่องตัวก็แน่นอนรุ่นเจ็ดนะฮะมีความคล่องเอ่อมีความนิ่มแล้วก็ความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับท่านใดที่กำลังตามหานะฮะรถตักรุ่นใหม่สเปคดีๆแขนยาวพิเศษยางตันใช้งานกันยาวเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับโอเคนะฮะอันนี้เป็นการพาชมสภาพรอบคันกับการลอง test ของเจ้าตัวร้อยรุ่นเจ็ดคันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะฮะ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นเจ็ดคันนี้นะฮะที่ได้เป็นสเปคแขนยาวพิเศษนะฮะยางตันแบบนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะแล้วก็พวกแรมปั๊มเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านต้นเท่านั้นนะจ๊ะก็จะได้ตัว KOMATSU ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นเจ็ดสเปคดีๆแบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ